เกษตรทำเงินสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนทุเรียนมือใหม่และผู้ที่สนใจในการปลูกทุเรียนครับ สวนทุเรียนสุขใจเชียงรายยินดีต้อนรับครับ สำหรับ สิ่งที่พี่ๆสอบถามกันเข้ามาว่าปลูกทุเรียน เริ่มต้น ผมเริ่มต้นปลูกทุเรียนเนี่ยนะครับ ไม่เห็นจะคุมบังแสงหรือกางสแลนอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับในช่วงที่ผมปลูกเนี่ยมันเป็นช่วงของ ฤดูฝนนะครับ แล้วก็ปีนี้อย่างที่บอกคือฝนเยอะ อย่างปีที่แล้วผมปลูกเนี่ยฝนน้อยอากาศร้อนผมก็ไม่ได้คุมสแลนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกพี่ๆเพื่อนๆว่าเหตุผลทำไมผมถึงไม่คุมสแลนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในการที่เราปลูกทุเรียนในช่วงของฤดูฝนเนี่ย ในอากาศจะมีความชื้นสูงอยู่แล้วนะครับ ความชื้นสูงทำให้ เอื้อต่อการเขาเรียกว่าเจริญเติบโตของต้นทุเรียนในระยะเริ่มต้นนะครับ แต่สิ่งที่ ทำให้ผมไม่พรางแสงหรือไม่กางสแลนคุมต้นทุเรียนไว้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของ ฤดูฝนอย่างเดียวนะครับ การปลูกทุเรียนอย่างที่บอกครับเราจะต้องเตรียมในเรื่องของน้ำนะครับให้พร้อมก่อนเนาะถ้าเราเตรียมน้ำพร้อมแล้วเนี่ยนะครับในช่วงฤดูฝนเนี่ย ฝนก็จะตกเยอะเป็นพิเศษใช่ไหมครับ แล้วก็วันไหนที่มีอากาศร้อนนะครับแดดร้อนก็ค่อนข้างที่จะ ยังพอมีความชื้นในอากาศอยู่บ้างนะครับ ถึงแม้แดดจะร้อนมากขนาดไหนนะครับถ้าแดดวันไหนร้อนจริงๆนะ ผมก็ใช้วิธีในการโชยน้ำในช่วงของประมาณ 10 โมงเช้า 11 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะเพิ่มในเรื่องของความชื้นให้กับอากาศแล้วก็ ทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยเขาไม่พักต้นพักใบในตอนกลางวันนะครับก็ทำให้ส่งเสริมการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญอย่างที่บอกครับว่าต้นทุเรียนเนี่ยเขาชอบ น้ำมากๆใช่ไหมครับชอบอากาศชื้นแล้วก็ชอบความร้อนของแสงแดดนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ต้นทุเรียนชอบเนี่ยมันไม่เหมาะกับ สภาพอากาศในภาคเหนือนะครับมันเหมาะกับภาคตะวันออกภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ เราก็ต้อง ลอกเลียนแบบสภาพอากาศทางด้านตะวันออกทางด้านภาคใต้มานั่นก็คือในเรื่องของการเพิ่มความชื้นในอากาศก็เลยเป็นเหตุผลว่าผมเลยไม่ กางสแลนนะครับแต่ถามว่าถ้าใครปลูกในฤดูอื่นๆนะเช่นปลูกในฤดูหนาวปลูกในฤดูร้อนอันนี้จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีการกางสแลนนะครับอาจจะกางเฉพาะในทางทิศตะวันตกนะครับอย่างเดียวก็ได้ก็คือหลังจากที่ เข้าในช่วงของภาคบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายไปปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะบังแสงบังความร้อนให้กับต้นทุเรียนได้ในช่วงของตอนบ่ายนะครับ ที่อากาศ ของฤดู หนาวฤดูร้อนเนี่ยมันจะร้อนมากๆ ก็อาจทำให้ใบทุเรียนของเราเป็น sunburn ได้ แต่ถามว่าถ้าปลูกในช่วงนี้ ก็ยังไม่จำเป็นจะต้องกางแสลนครับ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจ ถามว่าจะกางแสลนได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ กางแสลนเนี่ยจะทำให้ ต้นทุเรียนเนี่ยแตกใบได้ดีกว่าที่เราปล่อย ให้เขาสู้แดด 100%แบบนี้ในระยะเริ่มต้นในการปลูกนะครับ แต่เพียงแต่ว่า ถ้าเราทำความเข้าใจเรามีน้ำมีระบบน้ำมี การดูแลการจัดการสวนในทางที่ ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่จำเป็นจะต้องกางก็ได้ใครที่ปลูกในช่วงของ ฤดูฝนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เรื่องของทุเรียนเล็กนะที่พี่เพื่อนถามกันมาว่าทุเรียนเล็กๆต้นละ80ต้นละ100ต้นละ120อะไรเงี้ยนะครับ จำเป็นจะต้องกางแสลนให้เขาไหมจริงๆก็ไม่จำเป็นนะครับเนาะไม่จำเป็น แต่เพียงแต่ว่าต้นเล็กขนาดนั้นเนี่ยระบบรากเขาอาจจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์ 100% เขาอาจจะใช้เวลาในการตั้งต้นในเรื่องของการเจริญเติบโตค่อนข้างจะใช้เวลามากๆนะครับ ก็ เป็นเหตุผลว่าทำไมทุเรียนเล็กนะครับ ถึง แตกใบช้ากว่าทุเรียนที่มีระยะ ต้นประมาณสัก8 เดือน 9 เดือนนะครับขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับ เกษตรทำเงินทำแล้วเข้าใจทำแล้วมีความสุขนะครับ